เฮ้ย แต่ถ้าเป็น bowl อย่างนี้นี่คือ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยเหรอ อุ้ยร้อยแก้ว อ่าลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อนดิ ร้อยแก้วอย่าชอบเล่นนะที่บ้านป้าไม่มีเวลามาขุดหลุมให้อย่างนี้หรอกนะลูก
ว่า
อ่า
สตรอเบอรี่มันบ้ามากเลย
อืม
อันนี้เราอยู่ที่ Bucolic ค่ะ
ครับ Bucolic นี่คือร้านกาแฟคาเฟ่ที่เขาใหญ่ครับแต่ว่าพอดี Bucolic เขามีนี่ครับ ด้วยความที่เขาชอบเล่น Surf Skate เขาก็เลยมีเขาเรียกว่า bowl ใช่ไหมร้อยแก้วเนี่ยร้อยแก้วจะเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เราอยากลองแล้ว
แดดกำลังเปรี้ยงๆเลยร้อยแก้ว
หนูจะลองลงได้ไหม
แค่ลงยังยากเลยลงลงด้วยเท้ายังยากเลยอะลงด้วย Surf Skate คงไม่ไหวมั้งลูก
มือจับเอาขาสไลด์ลงไป
นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เวลาขึ้นอ่ะ
ครับ นั่นไง
เวลาขึ้นระวังนะเอามือจับทุกครั้งอย่าวิ่งขึ้นโดยที่ไม่จับมือ
<laughs> ทำไมครับ
เพราะว่าถ้าเราวิ่งขึ้นอย่างเงี้ย จังหวะที่มันลื่นปึ๊บ
อ๋อหน้าหน้าหน้า
เวลาจะขึ้นต้องเอามือจับทุกครั้ง
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะไม่จับ
ทำไมพี่ไม่ทำบันไดครับไม่ได้ใช่ไหมฮะ ต้องอย่างนี้เนาะ แล้วอันนี้คือว่าเด็กๆอย่างเงี้ยครับเขาเคยเล่น pump track เคยเล่นพื้นเรียบครับแต่ถ้าเป็น bowl อย่างนี้นี่คือ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยเหรอ อุ้ยร้อยแก้วเริ่มใหม่เป็นศูนย์เลย
มันต้องไหลตั้งแต่ตรงนี้
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าไปเล่นจากข้างล่างแล้วขึ้นเนินทีละนิดทีละนิด อยากลองไหม
อยากอยู่นี่
อ่ะลงไปอันนี้ต้องใช้วิธีลงยังไงครับไหลลงไป
ติดไว้อย่างนี้
ติดไว้ยังไง โอเค
ติดไว้แค่อย่างนี้แล้วเราก็หยิบลงไป
อ๋อ อ๋อแล้วร้อยแก้วก็หยิบลงไป อ้าวไป
ระวังมันไหลลงไปกระแทกขา
ปึ๊บมานี่มานี่ขึ้นแค่นี้ ลงมาอย่างนี้ เออลง อ่าลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อนดิ หรือจะพอแค่นี้ ขึ้นเฉียง ลง ร้อยแก้วฟังก่อนร้อยแก้ววิ่งมาตรงๆแล้วร้อยแก้วขึ้นเก้าสิบองศาตรงๆไปเลยมันขึ้นยากร้อยแก้วต้องเฉียงขึ้นอย่างนี้ ใช่ ลงอ่ะลงมา เริ่มดีเริ่มดี หัดลงไปแล้วก็ อ้อ เป็นยังไงบ้างครับลูกสาว
เยี่ยมเยี่ยมเก่งมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดว่าเก่งเลย
อ้าว ครูว่าเก่งก็คว่ำเลยดูดิทำไมอ่ะ พักก่อนไหมร้อยแก้วร้อนเดี๋ยวค่อย
หนูจะไปเล่นอีกต่อที
กินขนมเค้กไอติมก่อนแล้วค่อยมาเล่นต่อ
ไม่เอา
เอ้า ร้อยแก้วลงดีๆนะ เฮ้ย อ้าวลองดูครับไป ลงพื้นเรียบแล้วก็ค่อยขึ้นพื้นสูง อ่าลง ลงมากลางๆหน่อยแล้วก็โฉบขึ้นไป
คืออันนี้มันเป็น bowl bowl พื้นฐานนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ที่เลือกทำมันแบบเนี้ย
โอ้ยตัวนี้ยาว
เพราะว่า
ครับ
มันเป็นเล่นจักรยานก็ได้
อ๋อ
เล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้
อ๋อ
คือมันสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยโรลเลอร์เบลดก็เล่นได้
อืม
มันไม่ได้เป็น bowl แบบกระทะ
อ่า
อันนี้มันเป็น bowl แบบ bowl สเก็ต
แล้วเราก็ดูนะพี่เขาไปเล่นยังไงก็ออกตัวปกติก็ขึ้นเนิน
คือตอนแรกอะวิ่งวนให้เป็นวงกลมโดยที่ยังไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับ คือวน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 ให้อยู่กับเส้นเนี้ย
อ๋อ อ่าแล้วแก้วฟังนะ
ได้ครับวนวนให้คือไม่ต้องขึ้นเลยครับพี่
ไม่ต้องขึ้นเลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ต้องขึ้นเลยก็ได้ครับก็วนไปเรื่อย
ก็เหมือนเล่นพื้นเรียบธรรมดา
ใช่ครับจนมันมีแรงปุ๊บเราก็ย่อยืดเหมือน pump track อะครับ
อ๋อ
เนี่ย เราถึงโค้งปุ๊บเราก็ยืด
ยืดมาลงก็ย่ออ๋อมันก็เหมือนขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่คนเล่นเป็นมันจะเป็นอย่างนี้แล้วแก้วคือทักษะเหมือนกัน
ได้เหมือน pump track
นี่เขาเริ่มสูงขึ้นแล้ว
แล้วก็ย่อ ยืด
อ๋อ อ้าวปะโถเขาสร้างมาก็เพราะเขาอยากเล่น
เสียวอ่ะ
เออเออดูไปดูมาเสียวเหมือนกันนะ
หงายหลังมากเลยอ่ะ
อย่างนี้พี่ถนัดเอาขวานำถ้าวันนี้ผมให้พี่วนวนขวาได้ไหมนี่วนขวาอยู่วนซ้ายได้ไหม มันจะมันจะยากไหมครับแบบอย่างนี้หรือว่าต้องเล่นเล่นเล่นด้านไหนด้านนั้นเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยสลับด้านได้จริงๆสลับด้านได้เลยแก้ว นี่ตัดขวางขึ้นอีกเห็นไหม โหนี่เสียวล้มหัวแตกมากเหมือนกันนะไหนพี่บอกว่าเล่นแบบ basic ให้ดูไงนี่ไม่ basic แล้วครับ
อันนี้เป็นวิธี
อ๋อเหรอ
เราเราต้องวิ่งให้เป็นวงกลมรอบๆก่อน
แล้วแก้วต้องอย่าอย่ารีบ
แล้วเวลาเราจะขึ้นมันปุ๊บอะคิดว่ามันเป็น pump track feel เดียวกับ pump track เลย ทุกด้านเนี่ยก็คือเนินสี่ด้าน
ครับ
สี่สี่ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก
พอขึ้นก็อย่างที่บอกขึ้นก็ยืดลงก็ย่อ
ใช่ครับ feel เดียวกัน
เดียวเดียวกันขอบคุณมากนะครับผม เห็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยพี่เป็นคนสวนที่นี่ไม่ใช่ครับเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมครับโอเคอุตส่าห์มาว่างดูฮะขอบคุณมากครับร้อยแก้วอย่าชอบเล่นนะที่บ้านป้าไม่มีเวลามาขุดหลุมให้อย่างนี้หรอกนะลูก ร้อยแก้วจะทำได้แล้วตอนนี้ร้อยแก้วแค่อาศัยเข้าใจความโค้งของมันก่อนเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ร้อยแก้วได้เจอสนามโดยมิได้นัดหมาย
คือร้อยแก้วไปไหนก็เจอสนามหมดดวงเข้ามาทางนี้
ใช่วันนี้มาแบบกะจะมากินกาแฟชิวๆเจอเฉยเลยเล่นข้างล่างไปก่อนเล่นข้างล่างโยกไป ไม่ต้องไปสนใจเนินตอนนี้เราเล่นข้างล่างให้โค้งแบบไปเรื่อยๆก่อนอ้าวไปขึ้นไป เออเราเล่นแค่สองมุมนี้ก่อนก็พอตรงกลางยังไม่ต้องอ่าถูก สองมุมก่อนขึ้นย่อยงยืดอะไรอ่ะไป ดูเนี่ยอ้อ ปกตินะให้ทำนู่นทำนี่นะเจอแดดบอกไม่ไหวแต่พอเจอเซิร์ฟสเก็ตเท่านั้นแหละแดดขนาดนี้ นี่ สี่โมงครึ่งร้องไหวไหวไหว
กินน้ำกันก่อนได้ไหม
ไปกินน้ำแล้วก็กลับแล้วนะ
ไม่
เข้าโรงแรมที่พักนะ
ไม่
ไม่อีกเหรอ ร้อยแก้วร้อยแก้วน้องมาขอถ่ายรูปหน่อยครับครับขอบคุณมากครับโอ้โหผมนึกว่าคุณแม่จะมาถ่ายรูปไอ้เซิร์ฟสเก็ตครับครับยินดีครับยินดีครับ อ๋อ มีแฟนคลับเจอร้อยแก้ว โอ้ยโอ้ย
ไม่จะบอกว่าคนนี้โพสท่าเก่งมากนะ แอบดูอยู่
เหรอเหรอ
คนนี้โพสท่าเก่งมาก้
โอ คุณแม่คุณลูกแต่งตัวเหมือนกัน
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่าร้อยแก้วถ่ายรูปกับน้องหน่อยลูก
หนึ่งสอง
ขอบคุณเช่นกันนะครับขอบคุณที่ตามมาทักขอบคุณมากครับขอบคุณน้องด้วยนะครับ
แม่ก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ แต่ลูกอะ
อ๋อลูกรู้จักเหรอ
ลูกบอกว่าแม่แม่นี่พี่ร้อยแก้วกับพี่เชอ้แตมไง
โอ อ๋อใช่ใช่ใช่หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ฮะ
ทับปุ้น
ข้าวปุ้นนะครับอ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวคงได้เจอกันนะครับขอบคุณที่ตามร้อยแก้วเจอด้วยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เธอมาเหนื่อยมากพ่อผู้ให้โนหนึ่งป้อนถึง
ขอพูดให้โนหนึ่ง
ป้อนถึงปากค่ะ
โอ้อร่อยมันหวานมาก
หวานได้เลยเหรออืมแล้วมันต้องกินคู่กันนี่
อืม
อะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คือตอนนี้เราอยู่ที่ Bucolic Khaoyai
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้วมือสั่นแล้วป้า
ตอนมาถึงแล้วพอรู้ว่าเขามีสนามเซิร์ฟสเก็ตก็รีบไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเลย
ใช่
ก็เลยเพิ่งจะมา ทานไอศครีมนะคะ แล้วก็แม่สั่งนมสดคาราเมลมาให้
ใช่
อ๋ออ๋อ
ด้วยนะ
อ๋อ
อะไร
สตรอเบอรี่มันบ้ามากเลย
อืม
อันนี้คือบรรยากาศของที่ร้านนะคะ
อืมแล้วแก้วมันกินคู่กับนี้อร่อยมากเลยแก้ว
เฟิลกับไอศครีม
ไม่ได้หลบหนึ่งสอง อ้าว
<laughs> กินดีๆกินดีๆ
อ้าวหนึ่งสอง
อุ้ย อ้าวอ้าว
มีปัญหากับการกินตลอด ป้อนให้ขนาดนี้ยังมีปัญหาตลอด